สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับ บ่ได้พ้อกันโดนครับหลังปีใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่สู่ขู่สู่คนครับพี่น้องครับยากหลายช่วงนี้ บ่มีเวลาได้ลงคลิปครับ อ่ะมากินซอยจุ๊นำกันพี่น้องครับอยู่ทงไฮ่ทงนามื้อนี้ ขอบคุณเขียงเนี่ยนะครับบ้าน หนองคูน้อยนะครับออกจากบ้านหนองคูน้อยไปบ้านหอยนะครับอยู่วังสามแยกพอดีนะครับพี่น้อง แซ่บๆครับเนื้อสดๆใหม่ๆครับ เพียขอดงามๆครับพี่น้อง แซ่บๆแก้วเฮ้า เนื้อตับครับ ตับงามๆสามสิบกีบ เนื้อสดๆครับพี่น้อง อืมไปเอามาใหม่ๆครับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศก็หนาวแน่นะครับพี่น้องอย่าลืมรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อ อืมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆสู้ขู่สู้คนครับปีใหม่ แซ่บๆนำกันผักก็มีหลายอย่างครับพี่น้องอ่าแตง อันนี้ครับเบอร์โทรโทรศัพท์ตามนี้นะครับพี่น้องครับ ที่อยู่ตามนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ไปกินแซ่บๆนะครับพี่น้องเนื้องัวกระโดนครับนัวงัวบ้านเฮานี่พี่น้องครับ แซ่บๆครับ บ้านหนองคูน้อยครับพี่น้อง ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับอ่ะเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ครับพี่น้องครับโทรสั่งได้เลย แซ่บๆนำกันครับพี่น้องอ่ะ ลงมือจวดห่วย โอ้ย จักหน่อยก็ได้พี่น้องเด้อ แก้ข้าวพี่น้องแก้ข้าว เสียบจักบาทพี่น้อง บ่มีแมงงองแงงพี่น้อง โอ้ยแก้วได้มักดีพี่น้องมื้อนี้ อืม ของมักพี่น้อง ตับงามๆ มันใหม่ๆนี่พี่น้องมันแซ่บดี ไปลองเอามาจวดเด้อพี่น้อง อืม บ้านหนองคูน้อยครับ อยู่หม่องสามแยกครับ จากหนองคูใหญ่ไป บ้านหอยครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ก็โทรตามนี่แหละพี่น้อง ห่อเขาก็ตับไปพี่น้อง ผู้ใดมักห่อมักพันพันไป โอ้ย หั่นสดๆมันแซ่บดีพี่น้อง สี่คูณสี่จังสิพี่น้องมันแซ่บดี หน่วยมันยังน้อยๆอยู่พี่น้อง หน่วย แนวนี้แซ่บเด้อพี่น้อง แขวดีๆนำเอานำเอา เนื้อขาไม่ไหมครับพี่น้อง สดดี ที่สำคัญเป็นงัวกระโดนบ้านเฮานี่พี่น้อง ผู้ใดอยากซอยจุแซ่บๆก็ไปเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้อง เพียแท้ครับ สดๆจากพกจากพ่วงเลยพี่น้อง อืม หูดพืดโลดพี่น้อง อืม ผักหลายอย่างมึง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันสายโหดครับพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนครับยากหลายพี่น้อง ข้าไปหาทานหมึงฟืนหมึงไฟ อืม ผู้ข้าวพี่น้องผู้ข้าว อืม อืม สามสิบจีบห่อกับตับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ซื้อมาสองกิโลพี่น้องกินบ่เบิดดอก อืมนี่ผมมักพี่น้อง สามสิบจีบ แซ่บๆ มันพอดีพี่น้อง ห่อหยังก็แซ่บพี่น้อง เนื้องามพี่น้อง ลองมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บดี บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา กินใจเย็นๆสบายสบายพี่น้อง อืม นี่กี่หลายเด้อพี่น้องกินพอกินข้าวแซ่บครับ อ่า คำใหญ่ๆให้พี่ให้น้อง ถ้าได้เพี้ยแท้มันแซ่บพี่น้องเพี้ยที่แท้ อากาศก็หนาวๆเย็นๆ อืมน้อง ห่อเข้าไป พันเข้าไป พันเข้าไป ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง อืม ตู้ยเอาตู้ยเอา อืม ตับยอนซ้ำพี่น้องเอ้ยแซ่บๆว้ายแซ่บ นี่แหละครับพี่น้องผ้าขี้ริ้วของแท้ อืม ห่อเข้าไป ผ้าขี้ริ้วห่อ เนื้อห่อตับ ซัดเข้าไปพี่น้อง แก้วกับขุนอั่วตัวโอ้ยจะมันถือขิ้งข้างมัน แนวมักพี่น้อง ใส่กับใส่บ้างพี่น้องเป็นไง ใส่อ่อนๆครับพี่น้อง พันใส่เข้าไปบ้าง กินได้หลายรูปแบบครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องครับ เวลามาหลายแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้นำพี่น้องครับ สวัสดีครับโชคดีปีใหม่พี่น้องครับ